วิธีเนียนกินฟรีที่ร้านอาหารแบบไม่ต้องจ่ายเงิน step แรกนะครับเข้าร้านอาหารนั้นและสั่งเมนูที่ถูกที่สุดของที่นั่นก่อน step ที่ 2 หาที่นั่งในร้านแล้วก็นั่งกินครับระหว่างนั้นเราก็แอบมองโต๊ะคนอื่นด้วย ต้องคอยสอดส่องครับว่าโต๊ะไหนลุกไปแล้วมีของเหลือที่โต๊ะเหลืออยู่บ้าง สูตรนี้ใช้กับร้านที่นักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาติเยอะนะครับเพราะคนพวกเนี้ยกำลังทรัพย์จะเยอะแล้วเขาจะซื้อเยอะจนกินเหลือ มาสู่ step ที่ 3 ครับพอมีคนลุกออกไปจริง ๆ เราก็แอบดูเลยว่ามีของที่โต๊ะเหลืออยู่ไหม
อันนี้เห็นไก่อยู่
พอเห็นว่ามีของเหลือเราก็แอบรีบลุกเนียนไปนั่งแทนที่เลยครับ แล้วเราก็สวมรอยกินต่อเลยทำเป็นนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเราเป็นเจ้าของโต๊ะนี้แต่ต้นครับ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่าง ยอมรับนะครับว่าชีวิตเราครั้งหนึ่งเคยจนตรอกถึงขั้นทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราโตขึ้นแล้ว เราไม่กลับไปทำแบบนั้นแล้ว เรารู้สึกว่าเราควรให้เกียรติร้าน ให้เกียรติพนักงาน และยอมจ่ายเงินแค่นิดเดียว กินเพื่อความสบายใจดีกว่าครับ เราควรกินอย่างมีความสุขครับ ไม่ใช่กินแบบหวาดระแวงแบบนี้